Channel แปด Thailand News
เพราะรักต้องมี Why We Love เปิดตัวรอบกาล่า ทุกเสียงยืนยัน หวานซึ้งอบอุ่นหัวใจเตรียมฉาย ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ ค่ายบลูแซมพิคเจอร์ ค่ายหนังน้องใหม่ อำนวยการสร้างโดย ณัฐธนาวรรณ เพ็ญชาญวัฒนกิจหรือเจ๊ใหญ่ และการกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของสำรวยรักชาติ กับภาพยนตร์รักโรแมนติกหวานซึ้งอบอุ่นใจ เพราะรักต้องมี Why We Love ถือฤกษ์ดีจัดงานเปิดตัวรอบกาล่าหรือรอบสื่อมวลชน ณ เมเจอร์รัชโยธินซีนีเพล็กซ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ
ความรู้สึกในวันนี้นะคะเป็นความเป็นความรู้สึกที่ภูมิใจนะคะที่เราเดินมาถึงณจุดนี้แล้วนะคะก็เหลืออีกแค่อึดใจเดียวเองนะคะที่ทุกคนจะได้ชมร่วมกันนะคะระหว่างทางกว่าที่จะมาถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างคือทุกช่วงเวลานะคะมันคือความสุขที่เรารอคอยนะคะเพราะเราทำภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยหัวใจของเราเองนะคะแล้วเราก็ส่งต่อให้กับท่านผู้กำกับนะคะแล้วก็นักแสดงทุกท่านนะคะเพราะเราได้ทำความรู้จักมาแล้วนะคะว่าความรักเป็นแบบไหนนะคะซึ่งความรักมีหลากหลายรูปแบบมากนะคะก็โจทย์ในนั้นนะคะก็คืออยู่ที่ท่านผู้นี้เลยค่ะ
อ๋อจากการทำละครมาทำหนัง เราก็ตั้งใจเต็มที่ครับเพื่อพิสูจน์ให้รู้ว่าละครกับหนังเป็นประมาณไหน เราตั้งใจเต็มที่ครับผม
น้องเป็นยังไงบ้างคะ
แสดง
อ๋อนักแสดงเข้มกับหลินแล้วคลิกกันมากครับ เอ่อเขาเรียกอะไร ลงตัวครับลงตัวมากเลย
แล้วคู่สองเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างคะเนี่ยถือว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่
หน้าหน้าใหม่นี่นี่ก็ดีเกินคาดฮะเดี๋ยวต้องชมกันในในโรงฮะ
เดี๋ยวพัชราพรพงษ์สุวรรณค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
กิมจุ้ยเอื้องคุณเพ็ญชาวัฒนกิจครับ
ก็จริงๆสนุกมากๆค่ะ เพราะว่าทุกๆคนแบบใจดีมาก พี่รวยก็ใจดีมาก พี่เข้มก็ใจดีแต่หน้าดุไปนิดนึงค่ะ ส่วนพี่หลินน่ารักมาก
จุ้ยล่ะ
สำหรับผมก็พี่เข้มกับพี่หลินเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมาก พี่เข้มก็จะสอนเรื่องการแสดงกับผมโดยเฉพาะเพราะส่วนพี่หลินก็จะเป็นเหมือนเป็นแบบพี่สาวคนนึงเป็นคนที่น่ารักมากใจดีอะไรยิ้มกับทุกคน ส่วนพี่สำรวยก็จะเป็นเป็นผู้กำกับที่ใจดีจะคอยบอกคอยสอนในทุกๆจุดตลอดเนี่ยครับ
แต่ว่าพี่เข้มหน้าดุใช่ไหม
นิดนึงนะ
ใช่
โอเค
ก็ดีใจนะคะที่เรื่องแรกเป็นเรื่องที่ได้พี่รวยมาเป็นผู้กำกับแล้วก็เจอเจ๊ใหญ่เพราะว่าจริงๆถ้าเราแบบเปิดมาแล้วเจอทีมงานโหดๆเลยอาจจะกลัวมากๆ แต่ว่าด้วยความที่ทีมงานทุกคนใจดีกับหลินมากๆหลินก็เลยรู้สึกว่าหลินชอบการแสดงมากขึ้นเพราะว่าเรื่องนี้ ไม่ได้กดดันที่ character ค่ะ แต่ว่ากดดันตัวเองมากกว่า เพราะว่าเป็นเรื่อง เพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วยค่ะ กดดันเรื่องการแสดงค่ะ จริง ๆ ก็คาดหวังอย่างเดียวเลยขอแค่เอ่อเล่นไม่แข็งก็พอแล้ว <chuckles> เราก็ยังไม่ไม่ค่อยได้ดูการแสดงของตัวเองเท่าไหร่ว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะก็ขอให้ทุกอย่างออกมาโดยรวมดีค่ะ
สนุกครับบรรยากาศกองดีครับ แล้วก็ด้วยบทด้วยอะไรที่ทำออกมาแล้วมันร่วมสมัยมากๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะให้วัยรุ่นหรือว่าทุกๆวัยหรือคนที่กำลังมองภาพในเรื่องของการมีครอบครัว ในเรื่องของการที่ไม่อยากมีลูกเนี่ยเปลี่ยนไปอีกทิศทางหนึ่งอยากให้ทุกคนได้ลองลองมา สัมผัสกับภาพยนตร์ใหม่ ๆ ที่เราที่เราได้ตั้งใจทำ กันทุกคนครับ
ค่ะอ่าอยากฝากภาพยนตร์เรื่องนะคะ เพราะรักต้องมี Why We Love นะคะ ให้กับอ่าทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังคิดกำลังตรึกตรองดูว่าความรักคืออะไรนะคะ จะบอกว่าให้ไปดูในภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นะคะ เพราะเพราะน้องๆทุกคนนะคะถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆนะคะ อย่าลืม ไปรับชมกันนะคะ